สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสแล้ว ก็ Merry Christmas ทุกคนเลยนะคะ แล้วขอให้มีวันที่ดีกันทั่วหน้า แล้วก็มีปีที่ดีด้วย ก็วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกับเราในวันคริสต์มาส ก็คือเรานัดเพื่อนไว้หนึ่งคน ก็คือที่จะไปด้วยกันวันนี้นั่นแหละ ตอนสิบโมง แต่ว่าตอนนี้แปดโมงจะเก้าโมงแล้ว แต่ว่าเราแต่งตัวเสร็จแล้ว เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะสาย ก็นั่นแหละทุกคน ไปกัน เอ้า เหมือนมาคนละงานทุกคน เหมือนมาคนละงาน งง มึงมันคนละงานจริงๆว่ะ คือแบบคนละ คนละโทนอะ
เราไม่เหมือนมาคริสต์มาสด้วยเราเหมือนมางานวันแม่
กับ
<laughs> แม่สีฟ้าด้วยนะ
แล้วอันเนี้ย
อันนี้ดูค่ะ
มางานอะไรที่มันเป็นแบบ
ไปงานไว้อร่อย
ทางการหน่อยอะ
แฟชั่น
แล้วถ้าใส่แบบสูทคลุมอะ ก็คือตอกบัตรทำงานได้เลยนะ
ใส่พวกแบบ blazer อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันก็จะดูเป็นลุคชิคๆไปอีกแบบเลยไปไปดีออก่อนได้ไหม
ได้
กูไปทำเล็บมาแล้วแบบเล็บมันฉีกอะ
แล้วดูแค่เล็บมันยังคนละแนวเลย <laughs> นี่คือแบบสีแบบ เออ แต่คือนึกภาพว่าถ้ากูใส่สีสีมา
แล้วเล็บสีสีอีก
มันก็มันก็จะสีสีแล้วดูเครื่องประดับก็คือสีอะทุกคน เราก็เลยแบบตัดสินใจ
หางาน
ตัดสินใจที่จะใส่สีดำ
อุ้ยแล้วข้างหลังเป็นรถด้วยโหเท่เวอร์
ตัดไหม ตัดกับสีแดงเห็นไหมสีดำ
เออ
คิดมาดีแล้ว
ก็ไม่ค่อยมีคนใส่สีแดงเท่าไหร่หรือว่าคนก็คิดเหมือนเราว่า
ใช่ มึงนึกภาพถ้าสมมติว่าเราใส่สีแดงมาแล้วมันไม่มีใครใส่สีแดงเลย มันก็จะเป็นต่ำต้นคริสต์มาส
แดงเขียวอะไรเงี้ย
หรือไม่เอออะไรสักอย่างที่อยู่กลางห้าง สีขาวน่ารัก ผมอยากจะบอกคือสีผมอยากจะบอกคุณที่สุด
ตอนแรกไม่ได้กะว่าจะทำผมเข้มเลยแต่ว่าผมสีอ่อนมันก็ Jingle bell Jingle bell เอ้ยมันมันลงได้ปะเอ้ยมาใหม่มาใหม่ Bell หรอ
<laughs> มันลงได้
อ๋อ
คุณทุกท่านที่มอบความไว้วางใจ
นี่ไงเซเลอร์มูน ข้างหลังเป็นแมว
อ้ายน้องเหมียว เหมาะปะ มีสีขาวด้วยแต่ว่า
ได้อยู่นะ กางเกงขาวขาสั้นสีขาวก็มี เนี่ยอันอันอันนี้
อุ้ยน่ารักอ่ะแกว่าฉันใส่แล้วฉันจะเหมือนปะ
น่ารักนะ ใส่ดิ เอาดิ นี่ไง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ขาสั้นเหรอ นี่ไงขาสั้น สีขาว
อ๋อแล้วมันก็เข้ากันดีนะแบบใส่
อืม
กี่เซตนี้ปกติอะ นี่เซตนี้ก็ได้นะเอาเซตนี้
ได้ใช่ละ
แล้วก็ซุปกิมจิ
จะเป็นหมูนะ
ก็เนี่ยเป็นหมูสามชั้นสันคอคอ
เออ หมายถึงกินใช่หมู
กินได้แบบมึงอยากกินเนื้อเวลาถ้าอยากกินเนื้อก็สั่งเพิ่มมาสักจานหนึ่งก็ได้นะ
ได้หมด
ลืมใส่แหวนนี่
วันนี้เรามากินเนื้อย่างนะทุกคน เนื้อย่างอีกแล้วคราวก่อนที่เกาะกินเนื้อย่าง
คลิปก่อนกินทาโก้เบลไม่ใช่หรอ
อ๋อใช่ถ้ามากับมึงอ่ะ ใช่ทาโก้เบลรอบนี้เปลี่ยนเป็นเนื้อย่างแล้วทุกคน
อยากแกะกระเป๋าแล้ววะ
อ๋อเป๋าตังค์เหรอ
ของ unbox
ได้คริสต์มาสพอดีเลย แกะตรงนี้เลยเหรอ
ยังหรอก มัด ไอ้นี่ขึ้นไปมันจะไอ้นี่ป่ะหรือว่าเราจะปล่อยให้มันเป็นปีกมันวาง
ก็มัดตอนกินมันจะค่อยมา น้องคนละแบบด้วยนะ คนละแนวยันที่หนีบผมเลยอะ นู่น เหมือนแบบไม่ชอบคริสต์มาสมากๆ แล้วก็แบบ
อุ้ยเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ซุปวากิวตุ๋น original something ว้าว
หมาล่าปะ
เครียดกับการหาที่ไปอยู่นะคะ
ไปไงดีอะทุกคนคือมันแบบคือมันแบบ แบบ แยกกันไปคนละทาง เท่าไหร่ดี
ไม่รู้ค่ะ
หรือว่าจะไปแค่ช็อปเอมบาซีเหมือนปั้นของกูแค่นั้น
เอมบาซี่ก็ได้นะขับรถไป
เอมบาซีมีอะไรอะหมายถึงว่านอกนอกจากตรงนั้นแถบนั้นมันมีอะไรอีก
พวก co-working space แล้วก็พวกร้านหนังสืออะมั้ง
ปัญหาใหญ่อะทุกคนคือแบบ เราจำผิดหมดเลยเว้ยคือเส้นทางมันแบบกระจายกันไปคนละทิศคนละทาง แบบว่า อันนี้เป็นหย่อมๆอันนี้อยู่ป้ายนี้ไปอีกนิดนึงก็ถึงป้ายนี้ ก็ถึงตรงนี้ที่อยากไปก็ไปอีกนิดนึงก็จะถึงตรงนี้ นี่คือขึ้นไปไหนนะ
ขึ้นไปที่จอดรถมั้งไม่รู้เดินขึ้นไปแบบ
เดินลง เป็นคริสต์มาสที่ร้อนมากๆแล้วดูรถติด
ในที่สุดเราก็กำลังจะย้ายที่แล้วค่ะหลังจาก
เดิน
ไปดองกี้มาแล้วก็เหมือนจะตาย
ที่ภาพตัดมาตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าเราอะไปดองกี้มาเว้ยแล้วคนแบบเยอะมาก เยอะจน ให้ถือกล้องก็ไม่ไหวอะ
แค่เดินยังเดินไม่ไหวเลยอะ
แค่เดินจะเดินไม่ไหว จริงก็เลยแบบได้กาแฟมาคนละคนละแก้วนะคะ แล้วก็กำลังจะ move แล้วทุกคน move แบบ move ขับรถออกไปเลยใช่ไหมมึง
ใช่
ใช่
เก่งมาก
เพื่อนเก่งมากค่ะ เพื่อนขับรถมาได้ทุกคน
ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วปะคะ
ปกติตอนนั้นมันเดินไง แล้วก็แบบ
อากาศโคตรร้อนอะแต่ก็ยังต้องใส่เสื้อเพราะอะไร เพราะเราสวย
คอนเทนต์ต้องมาทุกคน
เพราะเพราะความสวยมันมาก่อนความลำบากอยู่แล้ว เราลำบาก
มันก็ถอดได้ไงร้อนก็ถอดได้ทุกคน
ฉันควรจะพกอันนี้ไปด้วยดีไหมเนี่ย
ก็พกพกไป
กระเป๋าฉันจะตรงไปไหมเนี่ย เมื่อไหร่จะได้หูแมว หรือเราต้องสั่ง
หืมหูแมว สั่งดิสั่ง อืม
ซื้อไปแม่ล่ะ
ไม่น่าหรอกเราเราจ่ายเอง ซื้ออะไรดีอะทุกคน จริงๆอันเนี้ยน่ารักมากในอันเนี้ย
ที่เขาเล่าว่าโดนล็อกล้อนี่คือตรงไหนอ่ะ
ตกใจ ตกใจ น้องหมาทุกคน
เราจะโดนล็อกล้อไหมไม่โดนหรอก
ไม่โดนหรอกเพราะว่าเราจอด
ถ้าถ้าเกิดเขาล็อกล้อแล้วเราบอกเขาว่าขอเป็นป๊อปได้ปะไม่อยากฟังเพลงไม่ชอบล็อกหรอก
ถูกแล้วนี่
เฮ้ยทุเรศอ่ะ ไม่แต่จริงๆแล้วเราชอบเพลงล็อกเลย
คนดูหน้า จ้ะ
แต่ถ้าล็อกมันก็เปิดไม่ได้ดิ
จ้ะ
อุ๊ยเฉียบ
จ้ะ หมายังเดินหนีเลยอะ ร้านไม่อยู่ตรงนี้มันจะปิดยังวะ ใช่ไหมถูกปะวะใช่
เฮ้ยถึงขั้นตัดทิ้งเลยเหรอวะเสียใจ อุ้ยท้องฟ้าวันนี้สวยจังเหมาะกับการไป
ก็แถบนี้มันแบบ แถบคาเฟ่
นี่มันคือไอ้นี่ป่ะคอมมอนป่ะ
อร่อย
วันนี้ไม่แต่สีฟ้า
ค่ะทุกคนก็เราถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ vlog วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เราหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่า วันนี้เราพาทุกคนไปเที่ยวแบบหลายที่มากๆ แล้วเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ก็ เอ่อ Merry Christmas นะคะทุกคน ก็เราหวังว่า จะมีวันที่ดีอยู่เสมอ แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นอีกปีที่ เรา ได้ทำคลิปวิดีโอดีๆให้ทุกคน ดูอยู่เรื่อยๆ ก็เรา ขอบคุณทุกคนอีกครั้งจริงๆที่แบบ ที่คอยแบบเม้น คอย ไลค์ คอยแบบ ให้กำลังใจเราอยู่แบบเสมอๆอะไรเงี้ย ก็ เรา appreciate ตรงนั้นจริงๆ ขอบคุณมากๆจริงๆที่ คอยแบบ support กันมาจนถึง ตรงนี้จนถึงแบบธันวาแล้ว ก็เจอกันปีหน้านะคะทุกคน ขอให้ ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นอีกปีที่ดีต่อใจกับทุกคนค่ะ บ๊ายบาย